น่าจะประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยแหละครับไม่น่าจะถึง2อาทิตย์นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็มีหน่องอกขึ้นมานะครับ เนี่ยครับเริ่มงอกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราแผ่นนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ
สวย
เดี๋ยวเราดูก่อนขี้เกียจ เหมือนจะอยู่ตรงนี้อีกหน่อครับ อ๋อยังไม่เจอครับยังไม่เจอครับให้ลุ้นกันครับให้ลุ้นให้ลุ้น ก็จะมีชิ้นตาที่ด่างดี เยอะเยอะเยอะพอสมควรครับผมเนี่ยครับ เห็นไหมครับเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วครับเริ่มยาวแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีดูจากรากครับผม นี่ครับ รากแบบเยอะมากครับผม ต่อมาเราจะพามาชมช้างขาว ที่เราเคยทำการยกยอดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าพอเรายกยอดไป เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาชมเลยครับผม นี่ครับ นี่คือ ตอช้างขาวนะครับที่เรายกยอดไปนะครับ ก็ผ่านไปประมาณ น่าจะประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยแหละครับไม่น่าจะถึง2อาทิตย์นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็มีหน่องอกขึ้นมานะครับ ก็ถือว่า ไวพอสมควรนะครับนะครับก็ถือว่าออกมาสวยค่อนข้างจะสวยนะครับ นะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการขยายพันธุ์ช้างขาว อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ได้ผลดีนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปชม ตอที่เราหั่นท่อนไว้นะครับว่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับไปชมกันครับผมเดี๋ยวเราจะพามาชม ท่อนตอของช้างขาวนะครับที่เราเคยหั่นเป็นท่อนแล้วเราก็ผ่ากลางนะครับแล้วเราก็วางนะครับ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปปลูก ก็วางลงไปในดินเลย แล้วก็กบ เงี้ยครับ เดี๋ยวเราเล็งก่อนโอเคตรงนี้ได้ ปั๊บเราก็วางลงไป เราก็กบ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ครับมาเลยครับผม นี่ครับจากเราที่เราเคยวางท่อนไว้แบบนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับก็เริ่มงอกกันแล้วนะครับนี่ครับก็จะเห็นว่ามันมีการงอกมีการอะไรนะครับนี่ครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ครับผม ก็เนี่ยครับเริ่มงอกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราแผ่นนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ
สวย
ครับผม ก็นี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีนะครับที่ได้ผลดีนะครับ ครับผม ง่ายๆไม่ยากครับผมก็ลองไปทำกันดูนะครับโอเคครับเราจะพามาชมบุษราคัมมิ้นด่างชมพูนะครับที่เราได้ทำการยกยอดไว้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าหลังจากที่เรายกยอดกันไว้เนี่ย เขาจะได้ผลดีขนาดไหนเขาจะได้มากินหน่อ ผลตอบรับมันเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมเชิญชมครับผม นี่นะครับนี่คือตอที่เรา ที่ได้ทำการเคยทำการยกยอดไว้นะครับ นี่นะครับก็เริ่ม เห็นผลแล้วนะครับผม ก็เนี่ยที่แน่ๆเลยที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือเนี่ยหนึ่งหน่อนะครับที่เราได้มานะครับหนึ่งหน่อนะครับนี่ครับหน่อที่สองนะครับ นี่ครับหน่อที่สาม หน่อที่สี่นะครับนี่ครับหน่อที่ห้านะครับนี่ครับ นี่ครับนี่หน่อที่หกนะครับ ก็ที่เห็นที่พ้นดินมาแล้วก็มีอยู่หกหน่อนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนขี้เกียจ เหมือนจะอยู่ตรงนี้อีกหน่อครับ อ๋อยังไม่เจอครับยังไม่เจอครับให้ลุ้นกันครับให้ลุ้นให้ลุ้นก็ที่เห็นที่แน่ๆเลยก็มีหกหน่อนะครับณเวลานี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับผมก็ หลังจากทำการยกยอดไปก็ที่เห็นผลก็คือ ได้มาทั้งหมด6หน่อนะครับผมก็ถือว่า เป็นการขยายพันธุ์อีกแบบหนึ่งที่ได้ผลตอบรับดีค่อนข้างจะดีมากๆนะครับผมจากที่เราเคยทำ คลิป ลง YouTube ไปหรือว่าลงเพจไปในการหั่นชิ้นตาบุษราคัมหรือว่าการขยายชิ้นตาบุษราคัมนะครับ วันนี้เราจะมาทำการอัปเดตให้ท่านผู้ชมที่ติดตาม ในการหั่นชิ้นตาของเรา ว่า หลังจากที่ผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ ชิ้นตาของเราเป็นอย่างไรบ้างครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับผม เนี่ยครับ แทนแทนมาแล้วครับผม เนี่ยครับ เห็นไหมครับ คือชิ้นตาเนี่ยครับเปิดออกมาได้สวยสมบูรณ์นะครับตอนนี้ก็เริ่มโตกันแล้วนะครับผม ก็จะมีชิ้นตาที่ด่างดี เยอะเยอะเยอะพอสมควรครับผมเนี่ยครับดูกันใกล้นะครับผมเห็นไหมครับ ก็จะเปิดด่างดีสวยงามถามว่ามีเขียวไหมก็มีนะครับมีเท่าที่ดูมีอยู่ชิ้นเดียวคือชิ้นนี้ นี่นะครับเท่าที่ดูมีอยู่ชิ้นเดียวนะครับนอกนั้นถือว่าด่างสวยสมบูรณ์ดีครับ ครับผมถามว่ายังมีที่ไม่เปิดใบไหมก็ยังมีนะครับเนี่ยครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเนี่ยครับที่ยังไม่เปิดใบนอกนั้นโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับเนี่ยอย่างนี้ก็เริ่มแทงขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับเนี่ยครับก็เริ่มแทงขึ้นมาสวยงาม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการหั่นชิ้นตาบุษราคัมโดยการที่ไม่ต้องอบนะครับวางแบบธรรมชาตินะครับ ครับผมเราก็วางเหมือนเดิมต่อไป ปั๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชม ไซเรนที่เรายกยอดไว้ ไปกันเลยครับ จากที่เราเคยทำการยกยอดไซเรนให้ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการอัปเดตไซเรนที่เรายกยอดไปว่าผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ ไซเรน เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับมาชมกันนะครับอันนี้ครับ มาเลยครับผมนี่ครับจากที่เราทำการยกยอดไซเรนไปนะครับประมาณ2อาทิตย์นี่นะครับเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตอต่อไปครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วครับเริ่มยาวแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นการขยายพันธุ์ไซเรนที่ไวมากนะครับนี่ครับ นี่ครับให้ดูครับแพนไปครับนี่ครับเห็นไหม ส่วนใหญ่1ตอจะขึ้นมา2ต้นนะครับ นี่ครับให้ดูคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการ ขยายพันธุ์ไซเรนโดยการยกยอดนะครับ คือไซเรนที่จะยกยอดได้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันต้องมีอายุประมาณจากเรา แยกหน่อออกมาก็คร่าวๆก็จะมีประมาณ 5-6 เดือนนะครับถึงจะยกยอดไซเรนได้นะครับ ครับผม ต่อมาเราจะมาชม ยอดไซเรนนะครับที่เราได้ทำการยกยอดไว้ว่ายอดเขา หลังจากผ่านไปยอดเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาชมกันครับผม นี่นะครับยกให้ดูทีละต้นนะครับ นี่ครับนี่คือยอดไซเรนนะครับที่เราได้ทำการยกยอดไว้นะครับหลังจากผ่านไปก็ถือว่า แข็งแรงสมบูรณ์ดีดูจากรากครับผม นี่ครับ รากแบบเยอะมากครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับประสบผลสำเร็จนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูยอดอื่นๆกันบ้างนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งยอดนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับที่เรายกยอดกันไว้ก็ดูรากนะครับเห็นไหมรากก็ออกดีปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับผม ครับโอ้โหอันนี้สุดยอด นี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งยอดนะครับที่เราทำการยกยอดมา ดูนะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จดีนะครับ ยอดแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเลี้ยงอีกประมาณสัก ให้เขา ใบใหม่เขาออกอีกประมาณสัก 7-8 ใบ เราก็สามารถทำการยกยอดได้อีกรอบนะครับโอเคครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผม